แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรฮะ พี่พยายามสรุปเพื่อให้คนเข้าใจ
เป็น ของของของป้าผมพี่ของป้า
ครับ ยังไงช้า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 ๆเล่าให้เห็นภาพ
คือมันจะเป็นต้นโพพี่ต้นโพให้ต้นไทรต้นไทรใหญ่ๆเลยพี่แต่มันอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ คือลูกชายของเขาอะ ก็เป็น น้าของผมนี่แหละ ป้าผมอะไปตามเขาพี่ อุ้ย
อ่าฮะ
คือ
นะยังไง
น้าน้าผมอะแบบติดเหล้ามากเลยพี่ถ้าเขาอะไปกินเหล้า
ครับ
ไปกินเหล้าอีกที่หมู่บ้านหนึ่งอะครับ
ครับ
แล้วป้าผมอะเขาเป็นห่วง เขาก็เลยแบบขี่รถไปดูอะ แล้วคราวนี้เขาอะหมาตัดหน้ารถเขาพี่แล้วเขาอะ พุ่งไปชนกับ พุ่งไปชนกับต้นไทรต้นนั้นพอดีเลยพี่ ที่แบบเขาชอบเอาสารมาทิ้งเอาไว้อะพี่
อืม อ่าครับครับ
แล้วพอออกจากโรงพยาบาลอะมารักษาตัวที่บ้านใช่ไหมพี่แล้วที่ผมบอกว่าบ้านผมอะเป็นบ้านที่ติดติดกันอะ
ครับ ครับ
บ้านผมอะจะอยู่ บ้านผมจะอยู่ข้างล่างบ้านที่เกิดเหตุอะจะอยู่ข้างบนเดินมาประมาณ19ก็ถึงแล้วพี่
ครับ
แล้วช่วงนั้นแม่ผมอะเขาไม่ได้อยู่บ้านไงพี่ผมต้องไปนอนบ้านนั้น
ครับ
แล้วป้าผมอะเขาแบบชอบเพ้อถึงแบบใครมาหานักหนาไม่รู้พี่แบบเรียกชื่อคนนู้นคนนี้บอกเขามาแล้วเขาจะมาเอาแล้วอะประมาณนั้นนะพี่
อ่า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 แล้วไง
จน จนลูกสาวเขาอะแบบทนไม่ได้อะเขาก็เลยไปตามหมอเลยที่แบบ เขาจะเรียกว่าหมออะไรนะพี่ที่แบบเขาไล่ผีได้อะ
อ่าหมอผีแล้วกัน
ประมาณนั้นนะครับเขาแบบมาช่วงดึกเลยนะพี่ประมาณตีสองตีสาม
อ่าครับ ครับผม
คือแบบไม่มีใครทนได้แล้วอะพี่เขาแบบ เพ้อทั้งวันทั้งคืนเลยอะพี่จนแบบ
ครับ
ลูกหลานแบบกลัวหมดแล้วอะ
โหแบบ
จน
เขาเพ้อยังไงอะครับเขา
จนที่เขาไปตาม
แบบลอง
คือแบบ เรียกเรียกชื่อสมมตินะพี่แบบ เอาชื่อพี่ก็ได้นะพี่
อ่า
ชื่อชื่อ พี่ตูนมาแล้วพี่ตูนมารับแล้ว ดูสิเขายืนกันเต็มบ้านหมดเลย
อันนี้คือคนที่ขับรถชนมาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นป้าของผมครับ
อ่า ครับครับต่อเลยครับ
นั่นแหละพี่จนเขาเอาแบบมีดหมออะพี่มาจิ้มที่หัวอะ แล้วเขาแบบกรีดกรีดลั่นเลยพี่จนแบบคนที่อยู่ละแวกนั้นนะตื่นหมดเลยตื่นแล้วมาดูอะพี่
ครับ โห
แต่ก็ไม่หายนะพี่จนต้องแบบไปบวชชีอะพี่
อืม
คือแบบทำพิธีอะไรยันถึงเช้าอะพี่แล้วก็ประมาณ
ครับ
วันสองวันอะพี่ถึงจะไปบวชได้ไปบวชปุ๊บก็ไม่หาย
ครับ อ่า
จนแบบต้องไปพึ่งไอ้เนี่ย หมอดูอะไรสักอย่างอะพี่เพื่อไปเอาขวัญที่ตกที่ไปเอาไปเชิญขวัญนะพี่ที่ชนกับต้นไม้ต้นนั้นอ่ะ
ครับ
นั่นแหละไปตามกลับมาพี่จนแล้วก็ถึงหายอะพี่ถึงจะกลับมาดีเรื่อย
อืมสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับลองสรุปให้พี่ฟังอีกทีได้ไหมเขาขับรถไปชนต้นไม้ที่มีผีอยู่เหรอ
ๆเป็นต้นไทรพี่ที่เขาชอบเอาสารมาทิ้งไว้อะพี่เขาจะไปตามลูกชายเขาไงพี่
อาครับ ครับ
ใช่แล้วแบบช่วงนั้นอะมันเป็นฝนตกอะพี่ถนนมันลื่น
ครับ
เขาก็เลยไอ้นี่หลุดโค้งไปชนกับต้นไม้ต้นนั้นเลยพี่
ใช่
แล้ว
ก็คือเจ็บตัวแล้วไม่ตั้งใจด้วยใช่ไหม
แล้วพอรัก ใช่ครับแล้วเราก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพี่แต่ช่วงที่อยู่ที่โรงพยาบาลอะ
ครับ
คือแบบอาการปกติเลยนะพี่แต่พอกลับมาบ้านแต่พอกลับมาบ้านเขาก็เริ่มเพ้อเริ่มอะไรทุกอย่างอะพี่
ครับ
จำใครไม่ได้เลยพี่ลูกสาวเขาผม ทั้งแบบญาติญาติกันอะเขาแบบจำไม่ได้เลยอะ
อะฮะ
นั่นแหละพี่เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้อะพี่
เป็นเพราะว่าไปขับรถชนต้นไทรที่มันมีพวกสารอะไรอยู่เยอะแยะแล้วไม่ได้ไปขอขมาถูกไหม ก็เลยโดนตามมา
ใช่พี่ไม่ได้เชิญ ไม่ได้เอาแบบขวัญกลับมาด้วยพี่ไม่ได้เชิญขวัญอะ
เชิญขวัญนี่มันคืออะไรเหรอครับเหมือนกับว่าเราจิตหลุดไปอยู่ที่ต้นไม้ต้นนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ ประมาณนั้นพี่แล้วก็เหมือนแบบวิญญาณอื่นเข้ามาแฝงในร่างอะพี่
โอ้โฮแล้วเขามีแบบพฤติกรรมอะไรแปลกๆไหมครับ ตอนที่มี
ไม่นะพี่ตอนเช้าอะตอนเช้าเขาก็ไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่อะพี่แบบเขาจำพวกผมได้นะพี่เขาก็เรียกชื่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขานอนทั้งวันเลยพี่
ใช่แต่เขาจะเพ้อตอนกลางคืน
แต่พอตอนพอตก ใช่พี่ตั้งแต่แบบประมาณทุ่มหนึ่งแบบยันเช้าเลยอะพี่เพ้อทั้งคืนเลยอะ
โอ้โฮ
แล้วอยู่อย่างนี้เกือบอาทิตย์นะพี่ที่แบบเขาเพ้ออะ
แล้วเขานอนอยู่ชั้นไหนอะชั้น1ชั้น2อะ
เป็นบ้านชั้นเดียวพี่ไม่มีห้องอะแบบนอนรวมกันแล้วก็มีทีวี
อ๋อแต่มันต่อๆกัน โอ้โฮแล้วแบบอยู่กันรวมกันหมดเลยใช่ไหม
ก็มีก็มีป้าผมแล้วก็ลูกสาวเขา
ครับ
แล้วก็มีผมแล้วก็มีผมกับพี่สาวไงเพราะบ้านผมไม่มีคนอยู่เพราะแม่ผมไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ครับ
ผมก็เลยต้องไปนอนบ้านหลังนั้น
โอ้โฮ หลอนไหมครับตอนอยู่กับป้าแล้วป้าเขาเพ้ออย่างนั้นน่ะ
โอ้พี่ แทบร้องไห้เลยพี่เพราะเราเป็นเด็กอะ
อา แล้วต้องไปอยู่บ้านหลังนั้น
ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงป ไม่ถึงปห้าเลยนะพี่
ครับ โอ้โฮแล้วเพ้อทั้งคืน ผีเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ เหมือนแบบเหมือนไม่ใช่ตัวตนเขาอะพี่เพราะตัวตนเขาแบบ
อ่า
เป็นแบบไม่ใช่คนแบบนี้ไงพี่
โอ้เขาแบบมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวมาหาเราไหมตอนที่เขาเผลออะแบบเดินมาหาหรือมามองหรือว่าอะไรปะ
ไม่พี่เขาลุกไม่ได้พี่
แต่ว่าเขาก็จะเพ้ออยู่อย่างนั้นอะนะ
แต่ ใช่แต่นอนเพ้ออยู่อย่างนั้นเรื่อยๆเลยพี่เรียกชื่อใครนักหนาไม่รู้พี่โอ้ยเยอะชื่อเยอะเหมือนกันนะพี่
ชื่อเยอะด้วย
แต่แบบไม่มีใครรู้จักเลยอะ
น่ากลัวชิบเป่ง โอ้นี่ครบเลยนะครับมีทั้งเปาะทั้งแมะทั้งป้านะฮะแล้วก็คนข้างบ้าน โอ้เราวนเวียนอยู่กับ
อ๋อพี่เออแล้วแล้วก็มีเรื่องของน้องผมพี่ล่าสุดเลยพี่เดือนที่แล้ว
ครับยังไง
คือ มันเป็นเพื่อนของน้องชายผมอะพี่
ครับ
แล้วครั้งเนี้ยรถชนกับต้นไม้พี่แหกโค้ง
ครับ
แล้วก็เวลาปลุกเสร็จอะพี่
ครับ
แบบเนาะเพื่อนเพื่อนของมันอะมานอนอยู่บ้านน้องชายผมพี่ก็ก็ห่างจากกันจากบ้านผมประมาณโลนึงพี่
ครับ ครับ
แล้วคราวเนี้ยแบบพอเผาครบ3 วันอะไรเสร็จแล้วอ่ะเราต้องมาทำบุญที่บ้านเขาก็เลยเออถือโอกาสทำบุญให้น้องมันไปเลยทำบุญที่บ้านของน้องชายผมอ่ะเพราะมันมาอยู่ด้วยกัน
ครับ อ่าฮะ คือน้องแหกโค้งแล้วเสียเหรอครับหรือว่าทำบุญสะเดาะเคราะห์เฉย
ใช่ใช่พี่แหกโค้งแล้วเสียเลยพี่
ๆอ๋อตายเลยใช่ไหม
แบบกระดูกหักทั้งตัวเลยอะ
ขออนุญาตถามได้ไหมว่าใช่ต้นไม้ต้นเดียวกับที่ป้าเราไปแหกมาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แต่นี่มันมีต้นมันจะเป็นอำเภอพี่
ไม่คนละ ต้นกัน อ่าฮะ
เป็นอำเภอแล้วก็มันจะเป็นลงเนินแล้วก็เป็นโค้งหักศอกพี่
ครับครับ
แล้วจะมีต้นไทรอะเฮ้ยต้นเจ้าแม่ตะเคียนมันจะเป็นที่เขาไว้ของหวยอะไรกันเลยพี่
อ๋อครับ
ใช่จะเป็น อยู่ข้างทางพอดีแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงมันจะเป็นต้นขนุนหรือต้นอะไรสักอย่างเลยนะพี่
อ่าฮะ อ่าครับต่อเลยครับ
นั่นแหละพี่พอครบ3 วันเสร็จแล้วอะเขาก็เลยเออจัดทำบุญให้น้องมันไปเลย พอตกกลางคืนนะพี่น้องผมเล่าให้ฟังบอกว่า
ครับ
น้องอะเข้ามา คนที่ตายอะพี่มาในบ้านเดินหาข้าวกินเดินเข้าไปในห้องที่น้องเขานอนทุกวันเลย แล้วก็มาเคาะประตูห้องน้องชายผมอะแต่น้องชายผมมันไม่กล้าเปิดไงพี่
อ๋อครับ
เป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณ2-3 วันพี่แล้วก็เงียบไปเลยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว
ครับ
เนี่ยพี่เรื่องก็มีประมาณนี้แหละพี่
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
มันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบสั้นๆในชีวิตผมอะพี่มันไม่มีอะไรเยอะ
ครับ พี่เห็นเหมือนพี่ไหมเมื่อกี้ประตูมันเปิดเอง
ผมไม่ได้มองเลยพี่
เออ โอเคน่ากลัวอยู่มีทั้งเรื่องเป๊าะเรื่องแมะแล้วก็เรื่อง ป้านะฮะแล้วก็เรื่องน้อง เฮ้ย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 
อุ้ยพี่อะไรอ่ะ
ไอ
อะไรอ่ะมีเงาเงา
โอเค
อันนี้ผม
<laughs> โอเคหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
โอเคแล้วต่อไปจะเป็นใครมาเล่านะขอบคุณน้องหนึ่งมากที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์